นั่งไล่นะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามันพี่พลเนาะเขาบอกว่าไม่มีค่ะ น้องซิมเอาไปนั่งดีกว่าจะได้นั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆสบายสบายเนาะ บรรยากาศดีดีไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรเนาะ พี่สนิทไม่ได้เข้าไปนานแล้วเพราะว่าพี่สนิทไม่ได้ผิดนะเนาะไม่ได้ผิดก็เลยไม่ได้ไปจัดการโพสอะไรค่ะ <laughs> นะคะ ตกหลุมพราง พอมาวันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าก่อนหน้านู้นอาจจะไม่ได้จดลิขสิทธิ์ก็ไม่ยากนะคะมันก็ไม่ยากให้เรารู้จังหวะนะคะ เพราะว่าพี่สนิทอ่ะ ผ่านการตั้งค่ามาเมื่อเดือนเมษาใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นโพสต์นะคะ มีผลนะคะ มีผลเขาจะแจ้งเราเลยเนาะ มีผล เพราะว่าถามว่าทำไมพี่สนิทรู้ เพราะว่าเหตุการณ์อะไรก็มาเล่าให้ฟังกันได้เนาะแต่ถ้าใช้เสียงเราตามปกติก็คงไม่มีอะไรค่ะเพื่อนเนาะถ้าใช้เสียงคุณทักทายคุณกองสีด้วยจ้านะคะ เช้านี้ขึ้นไลฟ์ไหมคะ คุณกองสีเนาะ ขึ้นไลฟ์ไหมคะนี่ถ้าเราเข้าใครเข้าไปในจัดการโพสต์ก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่ามันตามหาอะไรยากมากเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เสียงก็ไม่ให้เราได้ยิน ถ้าเราครบ5,000คนแล้วพี่พร ถ้าเราครบ5,000คนแล้วเราไปติดตามเพื่อน7-8,000นะไม่ได้หรอกนะพี่ ไม่ได้ค่ะ รีบกดรับเลยนะ อย่าทิ้งไม่วันสองวันเดี๋ยว ต้องไปเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อน ต้องไปเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนไม่ได้นะคะ อย่างเหลืออย่างสุดท้ายที่พี่สนิทยังไม่ลงตอนนี้ก็คือภาพนิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะยังไม่ได้ลงภาพนิ่ง เดี๋ยวลงจากไลฟ์สดก็ ถ้ามีภาพสวยๆนะ เสียงธรรมชาติล้วนๆทานกาแฟกันหรือยังคะทุกคน นะคะ ทุกคนเนาะวันนี้ใครมีเสียงติดลิขสิทธิ์เนื่องจากเขาไปจดลิขสิทธิ์เพิ่มอะไรประมาณเนี้ยน้องส้มเขาก็แจ้งมาแบบชัดเจนเนาะ เวลาเราเข้าไปข้างใน ไม่จบถูกใจกดคอมเมนต์ กดแชร์ค่ะเพื่อนค่ะฝากไว้เนาะวันนี้ถ้าเกิดว่าน้องสนิทหรือพี่สนิทพูดผิดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขอตุ้น เพราะว่าพี่ระบบเขาจะจดจำเราในวันที่เราส่งงานเยอะๆแค่นั้นเองค่ะเพื่อนค่ะไม่มีอะไรเนาะเพียงแต่ว่าเราปฏิบัติให้ถูกกฎนะคะ เกิดขึ้นเนาะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคะ สวัสดีน้องอารยาแฟนเพจนะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังปริ้นเป็นเอกสารมา เพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปลบคลิปผิดไง ไปลบคลิปผิดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ แต่ว่าน้องซิมจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเป็นขอบสีฟ้าขึ้นมานะคะ เพื่อนค่ะ ขอบสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็กดลบทันทีเลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็
เปลี่ยนใจแล้ว
ค่อยๆทยอยกดนะ ส่วนมากน้องซิมจะทยอยกดรับทีละสามคลิปสามคลิปค่ะพี่ เพราะว่าเขียนรายละเอียดให้เราหมดเลยแล้วว่าเราได้มาจากตรงไหนตรงไหนตรงไหนเขาเขียนบอกเราหมดเลยเนาะพี่ๆอาจจะไม่ได้เช็คนะคะ พี่ๆอาจจะไม่ได้เช็คหรือว่าอันไหนที่เป็นคำสั่งเดิมๆเราก็ไม่ต้องไปทำเนาะ ไม่ต้องทำนะคะคำสั่งเดิมๆอ่ะอยากการ แชร์เพื่อนพยายามเรียนรู้ไปกับระบบใช่ไหมคะน้องอารยาเนาะเรียนรู้ไปกับระบบเขาแล้วเราก็ จะรู้ทันระบบเขานะคะ อย่างเงี้ยพี่สนิทไปเอาไปตามที่ไหนรู้ไหมคะพี่สนิทไปที่ dashboard นะคะ แล้วก็เข้าไปเชิญในตรงที่ เชิญนะคะใน story พี่สนิทก็ต้องไปลบเวลาเราเข้าไปเนาะคุณเพื่อนๆเวลาเราเข้าไปที่ story เราก็จะเจอว่าไปลบโพสต์เนาะไปลบโพสต์ ก็เมื่อก่อนนี้ที่เราเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะเวลาเราเข้าไปเนี่ย เพื่อนก่อนไปชมคลิปเพื่อนก่อนนะคะไปชมคลิปเพื่อนประมาณ3คลิปแล้วก็ออกมากดมารับเพื่อนนะคะเพื่อนของเราถ้าเราเลยแล้วก็ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะพี่สนิทก็มีเรื่องเล่านะคะ เจออะไรพี่สนิทก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์ของเราเย็นสดชื่นนะคะ เนี่ย ด้านหลังก็ข้าวก็กำลังงามนะคะเมื่อวานนี้ก็มา เขาเรียกว่าอะไรให้นะคะในส่วนตัวของน้องจิมเนอะอันนี้บอกแชร์ถี่เกินไปไม่เห็นพี่โคนะคะเพื่อนค่ะไม่เห็นพี่โคมา2-3วันแน่ใจเพราะว่าเมื่อเช้าพี่สนิทไม่ได้ไป พี่สนิทไม่ได้ไปห้องไลฟ์เพื่อนด้วยเพราะว่าพี่ระบบไม่ได้ส่งมาเลยเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้เข้าหาใครเนาะพี่สนิทในเช้านี้เนาะ ก็เทคโนโลยีก็เกิดทุกที่นะคะตอนนี้เนาะไม่ว่าเราจะทุกช่องทางนะคะ มีการทำมาหาอีกแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าเนาะเข้ามาเนาะเข้ามาก็จะได้รับข่าวสารกับน้องซิมเนาะว่าน้องซิมเจอลำโพงแดงอีกแล้วนะ <laughs> คนเรียนรู้ก็จะเจอแบบนี้แหละแต่น้องซิมก็เอาแค่พอขอบเขตนะคะสิ่งที่ผิดกฎเลยนะคะน้องซิมก็ไม่เอาไม่อันนี้เลยของพี่สนิทได้มาเนาะก็ทำครบนะคะแต่บางครั้งก็เพื่อนก็จะขาดไปประมาณ 2-3 ท่านอะไร <laughs> เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะกินข้าวหลามกับกาแฟอร่อยนะคะ <laughs> อยากทานค่ะพี่พลเขาบอกว่าไม่มีนะคะ save นะคะ save คลิปลำโพงแดงนะคะ คลิป save ไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนอย่างเหลืออย่างสุดท้ายที่พี่สนิทยังไม่ลงตอนนี้ก็คือภาพนิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะยังไม่ได้ลงภาพนิ่งเดี๋ยวลงจากไลฟ์สดก็ถ้ามีภาพสวยๆนะคะดูแล้วเราก็ทำความเข้าใจของเขาเนาะเพราะว่าเราก็ แล้วก็เข้าได้หลายช่องทางแล้วก็ดูมากนะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะผ่าน stream ไม่ใช้นะลบ ไม่ใช้เสียงเพลงไม่ใช้เสียงกระแสอะไรเลยเราเจอกันในหน้า feed แล้วเนาะเมื่อเช้านี้เจอหลายท่านอยู่เมื่อเช้านี้เนาะเจอกันในหน้า feed เลยเราทักทายกันแล้วนะคะพ่อใหญ่ด้วยเนาะเราก็ทักทายพ่อใหญ่น้องอารยาห่างกันเล็กน้อยนะคะห่างเล็กน้อยไม่ถี่จนเกินไปเนาะอันนี้ที่นั่งขยับอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะยุงค่ะสวัสดีคนนะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมคะ สวัสดีน้องส้มคนสวยจ้านะคะ พี่พรก็ทักทายน้องส้มนะคะ ถ้ามันมีเยอะเคลียร์ไปให้หมดค่ะเพื่อนค่ะอย่าเก็บไว้เนาะ ของคุณกองศรีคุณวิไลวันเนี่ยเคลียร์หลังบ้านหมดเลยนะคะเพื่อนค่ะ แม้กันบรรยากาศด้านหลังนะคะ เดี๋ยวก่อนขยับนิดนึงนะคะ แสงเขาเริ่มเข้ามาเนาะเพื่อนจ๋าเนาะแสงเขาหลีกระบบได้แน่นอนนะคะ ไม่เจอวันไหนก็เจอวันไหนนะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็อยากบอกนะเพื่อนๆเนาะอยากเล่าเป็นประสบการณ์นะคะ ก่อนทุกท่านเลยนะคะ ทุกค่ะเห็นพี่โคเพื่อนแล้ว <laughs> เห็นพี่โคเพื่อนแล้วนะคะ แล้วก็การเข้าไปชมคลิปของตัวเองการอะไรก็มาเล่าให้ฟังกันได้เนาะแต่ถ้าใช้เสียงเราตามปกติก็คงไม่มีอะไรค่ะเพื่อนเนาะถ้าใช้เสียงเขาก็ให้สร้างคลิปขึ้นมาอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่สนิทก็คือสร้างคลิปขึ้นมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็โพสต์ลงไปนะคะ ประมาณนั้นถ้าเกิดดวงตาเปิดมั่งไม่เปิดมั่งนะคะ วันนี้เนาะ เห็นไฟส่องอยู่ สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะ ตอนนี้พี่เปิดบ้านแต่เช้าเลย สบายดีนะคะ ไม่เจอกันนานเลยนะ <laughs> แม่ไปทำงานวันจันทร์เด้อนะจ๊ะโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณพี่กัญญาพรนะคะ คุณพี่กัญญาพรนะมีอาหารอะไรแบบนี้เราก็ถ่ายนะคะ แล้วก็ส่งเป็นภาพนิ่ง สวัสดีคุณอุดมสำเภาด้วยค่ะ พี่สนิทยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนกลางแล้วนะคะ ได้ประกาศนียบัตรใบแดงๆมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเข้ามาอยู่กับนายแล้วค่ะพี่พรนะคะ คุยก็ยังห่วงหลานอยู่เนาะ ก็พี่สนิทพาเพื่อนไปลบมาแล้วเนาะพาเพื่อนไปลบมาแล้วเกี่ยวกับข้อความนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเกี่ยวกับข้อความ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ แต่ถ้าตรวจนะคะรูปไหนคลิปไหนถ้าคุณไปทำอะไรไว้แล้วก็ตามไปทีละคลิปละคลิปละคลิปเนาะข้อความไหนก็กดไปที่ข้อความได้เลย ไปเคลียร์ออกให้หมดค่ะก็ต้องไปกับเพื่อนกับฝูงของเราแล้วเอาไปด้วยกัน ขอตัวถ่ายคลิปก่อนนะคะ ลบไปแล้วนะคะ อ่านไม่ทันเลยเนาะ <laughs> เกี่ยวข้องกับการลบคลิปด้วยหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่พรพี่พรมาแล้วจ้ะพี่พรมาแล้วจ้ะสวัสดีพี่พรค่ะนะ ซิมทำอย่างนี้พอรอบที่แล้วซิมก็เจอไปนะคะ เสียงหัวเราะ12เหมือนกันนะคะ12ลำโพง มาตรงนี้นะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าสวัสดีช่าง สวัสดีพ่อใหญ่สุริยัน <laughs> วันนี้นะกับเสียงหัวเราะมารอบนี้เสียงดนตรีคอนะคะ12เหมือนกันนะคะ ที่ทางที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อนๆเนาะใช้เสียงของเราดีที่สุดนะสวัสดีน้องน้องอวยพรบุญมิ่นจ้านะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจพี่ซิมนะสวัสดีจ้านะคะ มานะคะดูแล้วเราก็ทำความเข้าใจของเขาเนาะเพราะว่าเราก็แล้วก็เข้าได้หลายช่องทางแล้วก็ดู
นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะ วันนี้ใช้
นะคะ ไปทำงานเหมือนเดิมเนาะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ลงครบแล้วค่ะทุกเขาก็จะนำส่งไปหาเพื่อนๆท่านนั้นเนาะ ก็คลิปสั้นนะคะ คลิปสั้นนี้เมื่อเช้านี้พี่รู้สึกว่าพี่ส่งไปสามาหลายคนที่เขาเอาออกมาพูดนะคะ เราไม่ได้พูดในเชิงลบนะ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือใช้ระบบที่ดีที่สุดก็เข้าไปที่จัดการโพสต์นั่นแหละ แต่ว่าทีนี้นะเวลาเราเข้าไปอ่ะ เมื่อก่อนเขาจะให้เราได้ยินเสียงได้ยินอะไรใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีเขาปิดเราก็ไปได้ค่ะ แต่อย่าไปถี่จนเกินไปก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะผิดสังเกตค่ะพี่พรเนาะมันจะผิดสังเกตกับพี่ระบบนะจริงๆแล้วนะคะ พี่ก็ได้ฟังความรู้มาจาก กูรูหลาย ๆ ท่านเขาบอกว่าใช้เสียงดนตรีแล้วไปทุกที่เลยนะคะ เพื่อนที่คิดว่า